เบียร์จำไม่ได้หรอฮันตู่ที่เบียร์คีนผ่านหน้าบ้านเฉยเลยอะ
เออใช่
ผีแม่งไปทั่วเลย
ผีอยู่ hallway ข้างในที่ไอเนี่ย ที่วินโลอ่ะ แล้วเบียร์ไปลองจุดธูปอ่ะลองจุดธูปหน้าบ้านอ่ะสึกคีนผ่าน ออบเอิบอะไรยังอยู่หน้าบ้านเออออบเอิบอะไรยังอยู่ hallway อยู่เลย
อืม
งงเลยแบบเฮ้ยผ่านได้ไง
ไม่เป็นไรผมชินละ
กูไม่ชินกูไม่ชินอย่างแรงเลยจริงๆแล้วยิ่งเป็นฮันตูนี่ยิ่งไม่ชินอย่างแรงเลยอ่ะ
ไงผมชินกับผีเกิดทุกที่แล้ว แล้วโดน on top บ่อย เริ่มชิน อืม
กระดานนะพลอย
ไม่ลงในห้องน้ำต้องยืนนานเลยแฮะ
เฮ้ย
อะ
ปิดเหรอ
ใช่ฮะผมปิดผมปิด เมื่อกี้เดินเร็วไม่แปลกนะเพราะเป็นไรจูใช่ไหมเพราะว่าอุปกรณ์เราค่อนข้างเยอะอยู่ แปลว่ามันไม่ต้องเดินผ่านตรงไหนก็ได้ถ้างั้นนะไรจูอะเดินแค่มีอุปกรณ์ในแมปก็เดินไวแล้วปะ
มันตรงจุดหน้ากล้องพลอยอ่ะ ไอ้ตรงจุดตรงโต๊ะกินข้าวอ่ะมันจะมีกล้องพลอยอยู่ อาจจะเป็นที่ว่าระยะเครื่องมันยังอยู่ในระยะเครื่องอะไรเขาเรียกว่า
อ๋อ ดูดรอบๆเอาสินะ
อืม พลอยมาถ่ายกระดานไปยัง
ดีนะ
เอาไปแล้ว
ยังดีไม่เหมือนเมื่อก่อนแม่งดูดทั้งแมปเลย
อืม
ทำไมมันเงียบจังวะ
ตรงนี้มันมันมีควันอ่ะ
ใช่แถวนี้มีควัน
เมื่อกี้เบียร์รูดปะเนี่ยเนี่ยควันออกปากตรงนี้นี่ เดี๋ยวนั่งก่อนนะอันนี้อันนี้พลอยรูดปะ
พลอยพลอย
โอเค
ทุกคนเจอกระดูกยัง
ยังครับยัง
เจอ
องศากำลังลงเหลือห้าแล้ว เหลือสี่
แน่ใจนะไม่ให้กูมาตั้งกล้องมึง หายไปอีกนะ
ต้องให้ต่ำกว่านี้ปะ เหลือสี่เองเนี่ยไม่ไม่ลงต่ำกว่านี้แล้วอะ ไป พอเข้ามาในเต็นท์ อีเมสสอง เอ
โยนของเต็นท์สีเหลือง
What
แล้วเล่นเต็นฟ้านะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เต็นสี ไหนอะโยนที่ไหนละพลอย
เอ่อแล้วก็ไฟกระพริบ ที่ ที่กคอไฟอีกอะที่กองไฟอะ
What เอ๊ะ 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 ไหนอะดังจากอะไรวะ
อะไรอะ
อี เอ็ม เอส เด้ง เมื่อกี้เด้งไป เอ่อ อี เอส ห้า ครับ อี เอฟ ห้า
ตกลงผีอยู่ไหน
ใช่บอกว่าหรือรอดูอีกทีดีวะ มันเด้ง มันเด้งไปถึงเลยเลยเด้งไปแม็กกับหนึ่งแล้วเด้งกลับมาหนึ่ง สัญญาณ อี เอส มันดังจากอะไรวะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
หรือว่าอยู่ตรงกลางวะเบียร์ผีอะ อยู่สามแยกปะ
ตรงเนี้ยมีมีควันฟีดเล็กๆคอยตั้งกล้องไว้แล้วด้วยใช่ปะ
อะไรโยนผ่านหน้ากล้องไปวะ
กล้องไหน
กล้องไหน
กล้องที่โต๊ะกินข้าวอ่ะมีอะไรลอยผ่านมาไม่รู้ ฟีดถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย ควันออกปากถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ เอ้ย dot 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 พุ่งเข้าหาเบียร์เลยเมื่อกี้
อีเวส เอดอท
เอาเช็คอุณหภูมิหน่อยดิเบียร์ข้างนอกอ่ะ เบียร์ฟีดถี่มากเลยอ่ะ
มันโยนอะไรแถวนี้วะทำไมอีเวสดังวะ
อุณหภูมิ
อ่าอันนี้อันนี้ดอทเอาชัวร์ไปก่อนนะไออีเวสจะเพิ่งตีนะผมยังไม่แน่ใจว่ามันห้าไหม
อ้าว
มันเด้งมันเด้งมันเด้งแค่แป๊บเดียวไงก็เลยไม่แน่ใจว่านับไหมต้องให้เด้งนานกว่านี้มั้ง
ลุงมากินยาก่อนลุงเบียร์กับลุงกับเบียร์กินยาก่อน
ไม่น่าทันแล้วปะ
ไม่น่าทานอะไร
อัน นี้หลอกหรือล่า
หลอก
โค้สามดาวแน่นอนแบบนี้หาสองดาวเองวะ
ลุงเดินมาผิดอ่ะ
เอ่อ
ถูก
จะกินแล้วนะตอนนี้ห้าสิบสอง
อันนี้ยาเหรอ
ทำไมแดกก็ไม่ขึ้นอ่ะ
เออทำไมแต่ฮาติไม่ขึ้นอ่ะ
เอากดผิดเลย
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ขึ้นถึงเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูก่อนจะเพิ่งไปนะ
โอเค ที่ขวาคือกินใช่ไหม
ใช่ ขึ้นถึงเจ็ดสิบสอง
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
อ๋อเบียร์มึงใจเย็นหน่อย มึงจะรอดูก่อนมันขึ้นถึงเท่าไหร่จะได้รู้ว่ามันเท่าไหร่
อ่ะฮะแป๊บนึง
จะรีบเข้าไปทำไม
กูโยนอุณหภูมิไปไว้ไหนวะ
น่าจะได้สามสิบป่ะ
โอเค
เมื่อกี้เบียร์ที่แปดสิบอะ แต่ว่าเบียร์อยู่
เอ้ย
ห้าสิบสามสิบ
ในบ้านมันก็เลยลดอีกอะ
อ่า
งั้นงั้นผมกินอีกขวดเลยนะ
อ่ะฮะ ไป
กินแล้วกินแล้วกินแล้วต้องรอก่อนปะวะเราค่อยเข้าหรือว่ากินแล้วเข้า
ใช่กินแล้วรอแป๊บนึงแล้วค่อยเข้า
ไม่แล้วเข้าไปแล้วมันจะเด้งขึ้นไหม
ไม่รู้เข้าไปก็อาจจะเด้งขึ้นแต่เพราะด้วยความมันมืดแล้วสติก็อาจจะลงสวนกันก็ไม่ขึ้นหรือเปล่า
เมื่อกี้ไปเข้าไปตอนเจ็ดสิบสองออกมาก็ยังขึ้นอยู่นะเนี่ยเป็นเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
ตอนที่เบียร์ก่อนเข้าไปมันขึ้นไปเจ็ดสิบแปดแล้ว
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็ถึงบอกให้เบียร์เพิ่งเข้าไป
อ่ะ ผมโยนอุณหภูมิไปไว้ไหนวะ เอาอันใหม่ไปเลยแล้วกัน
อันอันเก่าเบียร์เอาไปโยนไว้ตรงสามแยกอะ
เมื่อกี้ผีออกมาหลอกผมจากตรงสามแยกด้วยนะที่เห็นนะเนี่ยไฟกระพริบสามแยกด้วยเนี่ย เปิดไฟก่อนนะจะได้ลดช้าหน่อยอ้าวเบียร์เปิดเลยนี่วะนี่เปิดแล้วเหรอ
อืม
สว่างเกิน ก็ยังควันออกปากแถวนี้อยู่
มันมีเวทด้วยนะ
งั้นเอาเกลือมาโรยไหม
โรยไปแล้ว
พลอยเลยนั่นแหละ
อีเมสดังแต่ถ่ายอะไรไม่ติดเลยคืออะไรวะ
ดอท
ดอทดอ
อืมใช่คานหรือเปล่าเมื่อกี้
ตายน้องเป็นโลลิ
เป็นลูกสาว เหมือนเปิดไฟแล้วดอทเห็นยากมากเลย
อุณหภูมิ อ๋อ อุณหภูมิในเต็นท์เหลือสี่แล้ว
มี spirit box ด้วยคุยไปเลย
ให้เบียร์คุยก่อนเลยมันอาจจะคุยยาก
แล้วก็ไม่มีใครถือธูปเลยนะระวังนะ
Are you here? Where are you? What do you want?
ข้างนอกอุณหภูมิเพิ่ม
Are you here? Are you friendly?
เป็นสาม
Are you here?
เบียร์รูดเต็นท์มาเมื่อกี้
เปล่าครับ Are you here?
เต็นท์ไหนโดนรูดวะ
Where are you? Are you here?
ก็เต็นท์กู วะ
Where are you?
เออเต็นท์กู
What do you want? เพราะว่าไม่มีหรอก
ไม่มีหรือว่ามันไม่ตรงจุดวะ มันกากของมันกาก
นั่นน่ะสิ
น่าต้องตรงจุดหน่อยอะ
องศาในเต็นท์เหลือศูนย์ละ
แล้วตอนนี้เราคุยในเต็นท์ดูเบียร์
ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่ง
ฟีดฟีดฟีด
ปิด
Are you here?
กินแล้วทั้งนั้นอะ เหลือลบหนึ่งแล้ว
Where are you?
Are you here?
Spirit Box ก็มีนะถ้าเกิดเป็น freezing กับ DOTS อะไม่ต้องคุยแล้วก็ได้
อี เอ็ม เอส ห้า
ตอนนี้
อี เอฟห้า
พอเออเพราะว่ามันเป็น อี เอฟ ห้าแล้วล่ะเพราะว่าโค้ดออกไม่เห็นโอนี้นะ
โอเคโอนี้อันนี้อันนี้น่าจะห้าจริงนะเพราะว่าเด้งขึ้นไป max เลย
เหลือ quest clean motion
ทำไมกูถ่ายรูปไม่ติดวะเมื่อกี้มันเพิ่งปรับตะเกียงต่อหน้า
สติเบียร์เหลือสี่สิบ
เลยนะเนี่ย
ไปถ่ายรูปกัน
เฮ้ย มีแววจะหลุด
แต่เบียร์สติน้อยแล้วอะ
เอาอย่างอย่าง
เขากำลังกินยา
ตกเป็นโอนี้ quest เหลือ motion Parabolic Keen ก็เขตอยู่ในเต็นท์มาเบียร์
กางเขนอยู่หน้าเต็นท์ครับ
หน้าเต็นท์ก็น่าจะโดนอยู่มั้งหรือเปล่าวะถือธูปไปก่อนแล้ว
ไปเดี๋ยวเบียร์ถือกางเขนไปไว้หน้า
ไว้หน้าอันนึงไว้หน่อยอันนึง
แป๊บนึงนะทำ quest ก่อน
เฮ้ย
อ้าว
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
น้องเกาะขา
ที่เดินผีเดินกว้างๆนี่เพราะมันเป็นโอนี้เปล่าวะ
มีตัวไหนไม่กว้างบ้าง
เออก็จริงนะใครเปิดไฟวะอ๋อเบียร์
กางเขนหายไปไหนอันนึงวะโอเคครบละ
ผมผมผมมีคำถาม
มันกระตุกอะ
มันมีมันมี delay การจุดจุดธูปไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าทูบ
เห็นไหม
ไม่รู้จะตกสองอันเลย
สั้นห้าวิป่ะ ทูบสั้นติดเขาเรียกว่าอะไรอะติดสตันห้าวิระยะสามเมตร
ป่าป่าไม่ใช่หมายถึงตอนจุดแล้วมันมันติดทันทีเลยปะหรือว่ามันต้องเดินหนีก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยจุด
ต้องเดินหนีสิมีดีเลย
โอเค
เบียร์ฟัง Parabolic ยัง
พาราโบลิกเออผมไปฟัง
เคสอะ
เออมันถือมาละ
อุ้ย เดี๋ยวกดแล้วทุกอย่างเงียบแบบนี้เลยเหรอ
คอยคอย ถ่ายถ่ายรูป มีสามตีนสี่สี่ตีนเลย
ตัวตายปะ
ไม่ตายหรอก
สติไปสี่สิบแล้วนะ
เออ
แต่ว่าติดกางเขนอยู่ไม่ไม่น่าโดนหรอกมั้งกางเขนรุ่นนี้น่าจะใช้ดีเพราะว่าใช้แล้วมันหายไป
ไอ้ม่วงอยู่ไหนอะเบียร์ลองส่องด้วยเผื่อมันยังเห็น
ผ่านนะพาราโบลิกอะ
ไม่ม่วงอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
ไอ้ม่วง มันไม่เห็นมีคนหยิบมาเลยนะ
อยู่มีคนมาโยนทิ้งไว้ที่เนี่ย
อันนี้คีนเลยปะ ล่าหรือหลอก
หลอก
อ๋อหลอกเหรอ
เป็นตัวเลย
มันเป็นโอนี้ น่าจะเป็นโอนี้จริงแต่มันเนี่ยหลอกแบบเนี้ย งั้นงั้นผมคีนเลยนะ
อ่า
ผ่านปะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน อันนี้ลุงคีเข้าไปถึงในเต็นท์ปะ
ผ่านไหม ใช่ใช่เข้าเดินเข้ามาในเต็นท์แล้วเนี่ย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
คือธูปมีระยะนะถ้าลุงจุดไปตั้งแต่ไกลๆอ่ะ
อ้าว เอ้ยล่านี่หว่าที่
พี่จุดธูป
เว้ย
ไม่ทัน
เออไม่งงอะไรวะเนี่ย ไอ้ลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เบียร์เข้าไปคีนเราได้ชอยครบแล้วดิ
ไปจุดตรงใกล้ๆนะเบียร์เพราะว่าธูปมีระยะนะตอนเนี้ย
คือ
ใช่
ผมนึกว่าจะทำแบบเดิมได้แบบจุดไม่รู้ตัวอย่างไรก็เลยถ่ายเข้าไป ไม่นึกว่ามันจะสั้นขนาดนี้
เอ่อเมื่อกี้ลุงจุดไปตรงไหนบ้างอะ
เข้าไปขี่เป็นที่
ลุงจุดตั้งแต่ตรงกองไฟเลยอ่ะ
ตรงกองไฟเลยอะ
มันมันมันอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเริ่มล่าตรงไหนอะ
เมื่อกี้มันไม่ได้เกิดตรงในเต็นท์นะเด็กมันเกิดที่อื่นเกิดตรงตรงไหนวะ ตรงโต๊ะ
ย้ายที่แล้วเบียร์
โต๊ะกินข้าวปะ เออผมมีคำถามคีนตอนล่าได้ไหม
เบียร์เปลี่ยนละเบียร์ไปคีนตอล่าแทนเลย
เออ
เออไม่รู้ว่าย้ายไปไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาหาผีว่าผีอยู่ตรงไหนละ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะ
ธูปไม่พอละ
ใช่ทูบไม่พอแล้ว
เออเบียร์รอผีล่าแล้วก็ตันให้ทันก็พอ
ค่อยคีน อืม
โหศพลุงทะลุทะลุนี่แหละทะลุ
แล้วถ่ายเพื่อนไม่ได้เหรออ้าวอันนี้ผีล่าเหรออ๋อไม่ใช่
ล่า ถ่ายไม่ได้แล้วอะดิ
เดี๋ยว ล่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยล่าหรือหลอกอ่ะ อ๋อหลอก
หลอกอุ๊ยเกือบจุดธูป เมื่อกี้มัน เดี๋ยวนะ คอยถือกล้องเตรียมไว้ตรงหน้าประตูด้วยได้ปะ
ไม่ไม่ลุงถ่ายไปแล้วนี่ผีอ่ะ
ใช่ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ๋อ
ถ่ายได้สองดาวคานมาหลอก
เฮ้ย
ที่ล่าจริงปะ
ไม่ล่าไม่ล่าหลอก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 
เอ้า จุดธูปไปแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้วพี่นะผ่านแล้วเบียร์
ผ่านอยู่ดีผ่านอยู่ดี
โอเค
แต่เบียร์เบียร์แอบก่อนไหม
แอบอยู่
ออกไปตอนนี้น่าจะโดนกินตับเลย
เดี๋ยวนะแสดงว่าคีนผีที่อีเวนต์เราได้อะดิ
น่าจะได้ก็เมื่อกี้เบียร์ก็ผ่านนะที่กีนนะ
ตัวใสนี่ไม่รู้แต่ตัวแต่ตัวตัวทึบเมื่อกี้ได้แน่นอน
ผีโยนของใส่เบียร์ด้วยปะ เอาเฮี้ยนมากเลยฮะผีคนนี้ แต่หลอกร่างเต็มบ่อยนะน่าเป็นโอนี้ชัวร์แล้วมั้ง
คอยว่าถ้าเราจุดในขีดผีจะเห็นไหม
เพราะ เห็น เห็นดิ
ตอนจุดไฟแช็กมันเห็นไหมล่ะ
เห็นเห็น
เออไม้ขีดกันนะไม่น่าต่างกันหรอก เวลาเขาเห็นมันถืออะไรอย่างเงี้ย เขาคิดถึงช็อตตัวเองทุกทีเลย ใน Home Sweet Home อ่ะ
เฮ้ย เสียงไม้กางเขนไหมเหรอ
ไหนใช่ปะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ไม่
เสียงไม้ขีดเธอไหม้หมดเลยแหละ
อ๋อ ไม้ขีดมีก้านจำกัดด้วยเนี่ย
มันจะใช้ต่อ
หรือเปล่าวะ
ไอไอคนเดินผ่าน motion ผมนะไม่ใช่ผี เออเดินไปดูไม้กางเขนข้างใน
ไม่เห็นล่าเลย
มันได้เหยื่อไปแล้วไง
ใช่ได้เหยื่อชื่อเอมิลิต้าไปแล้ว
มันถูกใจลุงเหรอ
เออไม่รู้
โลลิ โลลิกับลุง ก็รู้กันอยู่
มันมีผีเปลี่ยน
ลุงเป็นคนไกลที่ถูกเกี่ยว
ผีเปลี่ยนนิสัยอีกป่าวะเนี่ย
สติเขาขึ้นไหมพลอย
จะไปขึ้นอะไรอ่ะศูนย์เหมือนเดิม
โอนี้อาร์มอมัสแอคทิวิตี้เวนพิโฟอาร์เนี่ยที่ก็คืออยู่อ๋อแล้วก็ดูดสติไวขึ้นด้วย
เออ
ถ้ามีคนอยู่หลายๆคนยิ่งดูดเร็ว
ไม่กี่ทูบ เขาขีดไปแล้วไง รอมันล่าถึงจะออกเนี่ย
ตาละบ้านเนี่ย
ตรงไหนของมันอ่ะ
เกิดเกิดเต็นท์เหลืองครับผีอะ เดินออกมาแล้ว เดินเข้าไปในเต็นท์ขาวแล้ว
โอเค จุดเทียนไม่ aggressive ผี
แน่ใจไปหาเบียร์แล้วนะ
มันไปหาเบียร์นะเบียร์ อ้าวยังหลงอยู่ ยังหมุนอยู่หน้าเต็นท์ฟ้าเข้าไปในเต็นท์ฟ้าแล้ว หายไหมเบียร์ออกได้แล้วครับหายแล้วหายแล้ว
หมดแล้วเหมือนกัน ไม่ขีดหมดแล้ว
ไม่ใช่คนจ่ายตังค์มันก็ไม่ประหยัดไง
แต่ใช้อะ
คนจ่ายตังค์นั่งอยู่บนรถ
แต่ใช้ไอ้นี่มันก็หายไปเลยปะใช้ทีเดียวก็หายไปไหม
ไม่แน่ใจ
มันต้องให้หมดก็หาย
ยากอะ
เอาว่ารอบนี้ ตังค์ตึมๆ ไม่นะเราเสียลุงไปแล้ว
เป็นโอนี้ปะ
ตัวนี้ครับ
โอ้นี้สิ
อ๋อโอเคแปลว่าอีเวนต์ห้าต้องให้เด้งอันนั้นจริงๆ ต้องให้เด้งให้